ต้นไม้มงคลปลูกในบ้านรับความเฮงค่ะ ต้นแรกวันนี้เสนอพลูด่างนะคะ หรือเขามีชื่ออีกชื่อหนึ่งคือ พลูงาช้างด่างขาวนะคะ อยู่ในกระถางมินิมอลสีเขียวนะคะ ตัวนี้เป็นการชำยอดนะคะ เด็ดยอดออกมาแล้วก็มาชำในดินแบบนี้นะคะ แล้วก็กระถางนี้มีความพิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือ นี่ นะคะ สามารถใส่น้ำไว้ในนี้แล้วก็ล่อล่อเลี้ยงรากจากในนี้ได้เลยนะคะ นี่รากทะลุกระถางแล้วนะคะ หาซื้อได้เลยราคาเบาๆเลยนะคะ กระถางตัวนี้เป็นกระถางมินิมอลนะคะ โอเค รับความ เฮงแบบไหนส่งเสริมความเป็นสิริมงคลนะคะ พลูด่างส่งเสริมสิริมงคลนะคะ ต้นพลูด่างเป็นต้นไม้ที่ปลูกง่ายค่ะ และเจริญเติบโตง่าย แล้วก็มีความเชื่อว่าหากปลูกต้นพลูด่างไว้ในบ้านจะช่วยเสริมดวง นะเสริมความเป็นสิริมงคลค่ะ และผู้ ใครก็ตามนะคะที่อยู่ในบ้านหรือว่าผู้อยู่อาศัยนะคะ ให้มีสิริมงคลแล้วก็อยู่เย็นเป็นสุขค่ะ สมหวังดังใจปรารถนาได้อย่างง่ายดายเหมือนกับต้นพลูด่างที่เจริญเติบโตง่ายนั่นเองนะคะ นี่เจริญเติบโตง่ายจริงๆนะคะ